เมื่อกี้อาจารย์มุนินทร์พูดถึงกรณีชั้น สิบสี่ มานิดนึง ซึ่งเดือนหน้าน่าจะเป็นช่วงที่ศาลไต่สวนคดีชั้น
อืม
สิบสี่ ตลอดทั้งเดือนเลย
อืม
น่าจะเค้กจำไม่ได้ว่านัดทั้งหมดกี่ครั้ง
ประมาณ
มีพยานยี่สิบปากประมาณสัก
สี่ห้า อืม
สักสี่ครั้ง
สี่ครั้งหรือไงผมสี่
สี่ห้า
ใช่ประมาณ
ครั้งประมาณ
ครั้งค่ะ
สี่ถึงห้าครั้งใช่
สี่ครั้งไปไปเดือนน่าจะ
แต่ทีนี้เรื่องนี้ก็มีประเด็นตั้งแต่ศาลรับไต่สวนเองแล้วถึงแม้ว่าจะไม่รับคำร้องของคนที่มาร้อง
ใช่ใช่
แต่ว่าไต่สวนเอง ซึ่งอาจารย์มุนินทร์ก็ ก็เคยพูดมาแล้วด้วยว่ามัน มันมีปัญหาตั้งแต่ว่าศาลมีอำนาจรับไต่สวนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ คือคดีนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็อาจจะมีความแปลกๆนะในทางกฎหมายเพราะว่าคุณชาญชัยยื่นคำร้องมาตั้งสามครั้ง
อืม อืม
นะครั้งแรกๆที่ศาลปฏิเสธเนี่ยศาลก็เหตุผลชัดเจนก็เป็นมาตามหลักกฎหมายว่า ศาลมีหน้าที่เพียงแค่พิจารณาคดีตัดสินแล้วก็ออกหมายเรียกหมายจำคุกใช่ไหมครับมันบทบาทศาลในกระบวนการยุติธรรมส่วนนี้ก็จะจบ หลังจากนั้นไปก็จะเป็นหน้าที่ของราชทัณฑ์แล้วศาลจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการบังคับโทษซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบราชทัณฑ์เฉพาะที่กฎหมายให้อำนาจไว้อย่างชัดเจนอย่างเช่นกฎหมายราชทัณฑ์หรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่างๆทีนี้เรื่องนี้ มันไม่มีกฎหมายเขียนให้ศาลมีอำนาจเพราะแล้วศาลก็เลยบอกว่าเอ้ยตัวเองไม่มีอำนาจแล้วนะมันเป็นเรื่องราชทัณฑ์นั้นเนี่ยถูกต้องตามหลักการตอนปฏิเสธไปครั้งแรกแต่ตอนที่ครั้งที่สามยื่นคำร้องไปเนี่ยศาลก็ปฏิเสธอีกแต่เพียงแต่ว่าอันนี้ให้เหตุผลใหม่แล้วว่าศาลมีอำนาจในการไต่สวนได้เองตรงนี้มันเหตุผลที่ให้ก็จะขัดกับเหตุผลแรกอันนี้ก็เป็นเรื่องความน่าประหลาดในทางกฎหมายแล้วหมายความว่าเหตุผลที่ให้สองครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันขัดแย้งกันเอง ทีนี้อพอไต่สวนเองเนี่ย ดูผมดูวันแรกวันที่ที่เรียกผบ.เรือนจำไปไต่สวนเป็นคนแรกแล้วก็กำหนด เราเรียกกำหนดกระบวนพิจารณาว่าต่อไปจะทำไงต่ออย่างเงี้ยก็ก็ดูโอเคในทางในทางในภาพรวมๆนะอาจจะมีบางส่วนที่เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ก็คือมีการเรียกพยานมาหลายปากอาจจะดูเอกสารต่างๆแล้วก็ให้โอกาสทนายคุณทักษิณถามใช่ไหมครับแต่บางคำถามก็อาจจะไม่ให้อนุญาตให้ถาม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งก็ดูกระบวนการก็ดูว่าศาลเนี่ยรู้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องคือคือถ้าเทียบกับกระบวนการศาลฎีกาดีกว่ากระบวนการศาลรัฐธรรมนูญเยอะ นะเพราะว่าศาลฎีกากำหนดกระบวนพิจารณาไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าจะทำอะไรบ้างศาลรัฐธรรมนูญบางทีก็ให้บ้างไม่ให้บ้างตัดบ้างอยู่ๆก็ยุติการพิจารณาเพราะได้ข้อเท็จจริงครบถ้วนนัดฟังคำสั่งเลยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ยังไงเลยแต่ศาลฎีกาเนี่ยการกำหนดกระบวนพิจารณาก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ดูเหมือนจะให้โอกาส ในการเอาพยานหลักฐานต่างๆที่ครบถ้วนนะมาพิจารณา ซึ่งผมเชื่อว่าก็น่าจะจบภายในเดือนกรกฎาคมศาลก็อาจจะใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนช้าสุดไม่น่าจะเดือนเกินเดือนกันยา สิงหากันยาศาลน่าจะมีคำสั่งออกมาได้ว่าเป็นยังไงซึ่ง
อืม อืม
โดยส่วนตัวผม ผมมันไม่ค่อยเห็นด้วยกับกับการที่ศาลไต่สวนเองนะคือ
ค่ะ
คือยังไงหลัก หลักการแบ่งแยกอำนาจเลยหลักการพื้นฐานก็คือศาลเนี่ยก็มีอำนาจในการไต่สวนในการพิจารณาเท่าที่กฎหมายเขียนไว้อย่างชัดแจ้ง ถ้ากฎหมายไม่เขียนไว้เนี่ยศาลจะประกาศว่าตัวเองมีอำนาจเพื่อไปตรวจสอบ การดำเนินการของส่วนของขององค์กรอื่นเนี่ยไม่ได้
อืม
คือมันขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจประการหนึ่งแล้วมันทำให้ เขตอำนาจของศาลมันขยายไปเรื่อยๆจนจนคนไม่รู้ว่าตกลงมันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องอันตรายถ้าเกิดศาลสร้างมาตรฐานแบบนี้แล้วเนี่ยต่อไปคดีอื่นๆคนก็จะมาร้องแล้วศาลก็ต้องรับนะ
อืม
ไม่นั้นแล้วเดี๋ยวคนจะรู้สึกว่าอ้าวทำไมคดีนี้รับคดีอื่นไม่รับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาของการเลือกปฏิบัติอีก เอ่อแต่ว่าศาลเนี่ยเขาวินิจฉัยไปแล้วไงเขาไต่สวนไปแล้วมันก็เลยจบไปแล้วว่าเขาบอกว่าตัวเองมีอำนาจก็เหลือลุ้นอย่างเดียวว่าหลังจากที่ฟังพยานหลักฐานแล้วเนี่ยศาลมองว่ายังไงถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลบอกว่าอ่ะ
อืม
กระบวนการต่างๆไม่ชอบการบังคับตามคำพิพากษาที่ศาลลงโทษจำคุกคุณทักษิณไม่ชอบ ศาลบอกว่าต้องไปดำเนินการใหม่ก็คือต้องส่งกลับเข้าไปในเรือนจำใหม่ก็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 เป็นจุดน่าจะเป็นจุดผมก็ในทางกฎหมายก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเกิดศาลเห็นว่าเออมันไม่ชอบนะดูมีแนวโน้มมากเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
เออที่จะเป็นแบบนั้นนะคือ มันมันถ้าคือจริงๆเรื่องนี้ผมคิดว่ามันน่าจะจบไปโดยที่ศาลไม่ไต่สวนเลย
ครับ
ก็ยืนยันในสิ่งที่ศาลเคยปฏิเสธตั้งแต่ทีแรกแต่พอศาลบอกว่าตัวเองมีอำนาจเนี่ยที่บอกว่ามันแปลกเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันฟังให้ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับจะนำไปสู่ เอ่อการที่แบบวินิจฉัยว่า
ไปเริ่มกระบวนการใหม่
เออ เออเป็นเรื่องกระบวนการใหม่อะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับต้องตั้งคำถามอย่างนี้มันน่าสงสัยมากซึ่งซึ่งซึ่งในทางการเมืองเนี่ยมันก็เกิดแน่นอนเกิด
ค่ะ อา อืม
สิ่งที่ตามมาในทางการเมืองแน่นอนซึ่งเนี่ยถ้าบอกว่านายใหญ่อยู่รอดเราอยู่รอดด้วยเนี่ยผมผมผมไม่เพิ่งเคยได้ยินนะครับ
<chuckles> นายใหญ่อาจจะอยู่ไม่รอด <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยเออเพิ่งเคยได้ยินอะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันตามมานะครับแต่โดยส่วนตัวผมไม่ไม่เห็นด้วยเลยครับไม่เห็นด้วยคือผมมองว่ามันมีกระบวนการทางกฎหมายปกติในการตรวจสอบการทำงานของราชทัณฑ์หรือของหน่วยงานอยู่แล้วถึงแม้ว่าเราไม่พอใจแค่ไหนเนี่ยเราไม่ควรจะลากศาล
ค่ะ อืม อือ ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเรามองว่าศาลเนี่ยมีอำนาจพิเศษตลอดคือ
อืม
อืม
มี เอาเป็นอะไรนะมีอาวุธพิเศษที่แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องในทางการเมืองอ่ะซึ่งมันไม่ใช่บทบาทศาลไม่ใช่หน้าที่ศาลแล้ว
อืม
แล้วผมมาต้องต้องด้วยความเป็นห่วงนะฮะที่อยู่ในวงการกฎหมายด้วยกันเนาะว่าทุกครั้งเวลาศาลเข้ามายุ่งเนี่ยในเรื่องที่ไม่มีอำนาจเนี่ยมันเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของศาลแล้วก็มันสร้างปัญหาไม่จบสิ้นอ่ะ นะฮะมันเกิดปัญหาใหม่ๆตามมาเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยซึ่งต้องยอมรับว่าก็เป็นเพราะว่านักนักกฎหมายนี่แหละนะครับที่มีส่วนในการในการสร้างปัญหาอะไรแบบนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันเคยมีคำพูดแชร์อาจารย์ตุลาตุลาการพิวัตรใช่ไหม
เออใช่เนี่ยแหละ
ตอนตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นอยู่ป่ะ
คือผมว่าศาลระมัดระวังมากขึ้นนะครับคือต้องยอมรับว่าปีสี่เก้าใช่ไหมครับตอนคุณทักษิณเนี่ยก็เกิดกระบวนการเหล่านี้ที่ค่อนข้างเข้มข้นมากแล้วก็เอ่อแล้วก็มันก็
คือคำที่มันเคยใช้ยุคนึงอ่ะ ครับ
คือพอศาลมีบทบาทนำแล้วเนี่ยสถานะบทบาทนำศาลก็ถูกไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบฉบับปีหกสิบในรูปแบบต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทว่าคนในสังคมไทยเนี่ยเชื่อมั่น สถาบันศาลมากแล้วให้มาทำหน้าที่อะไรบางอย่างแม้กระทั่งคัดเลือกองค์กรอิสระโน่นนี่นั่น
องค์กรอิสระองค์กรอิสระกรรมการกรรมการคัดสรรหรือคัดเลือกเนี่ย
เยอะแยะซึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่ควรจะดึงศาลเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เหมือนศาลเริ่มขยับไปในที่ทางที่คือคือข้อดีอย่างหนึ่งของศาลในอดีตนะในแง่มุมของการที่เขาเป็น conservative ย้อนกลับไปก่อนปีสี่สิบเนี่ยเขาพยายามรักษาสถานะตัวเองให้อยู่ในที่ในทางของเขา
อืม
นะพยายามไม่ไม่ไม่ออกไป นะครับนอกขอบเขตที่เขาไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่อยากออกไปอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมีจารีตแบบนั้นอยู่แต่ว่าตั้งแต่ปีสี่เก้ามาเนี่ยมันทำให้การออกไปนอกพรมแดนที่เขาคุ้นเคยเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเริ่มจะกลายเป็นเรื่องปกติ
อืม
เออเป็นเรื่อง
แล้ว
แม้กระทั่งเรื่องหลักสูตรอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยนะ
ค่ะ แล้วมันเลยเป็นการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็เป็นช่องทางในการที่แบบนั่นแหละมันก็ไป นะเอ่อ
รู้จักผู้คน <chuckles> ค่ะ
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยโน่นนี่นั่นอย่างที่เราก็ได้ยินกันมาอะไรต่างๆซึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่าเออ มันไม่ใช่หน้าที่ศาลหนึ่งไปแก้ปัญหาทางการเมือง
อืม
ใช่ไหมครับให้ให้กับหรือว่าบางทีมันเป็นปัญหาทางกฎหมายอะไรที่เรียกว่าลูปโฮหรือว่า
อืม
ช่องโหว่ช่องว่างกฎหมายต่างๆเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ต้องไปแก้หรือมันมีกระบวนการหรือกลไกอย่างอื่นในการตรวจสอบใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดราชทัณฑ์ไม่ทำเจ้าหน้าที่
อืม
คือคือเอาต้องพูดอย่างนี้ว่ากระบวนการตรวจสอบโดยฝ่ายวิชาชีพที่ที่แพทยสภาทำเนี่ยถูกต้อง
ค่ะ
อ่าถูกต้องอันนี้ต้องยืนยันว่าเขาทำถูกต้องคือ
อืม
อืม
มันเป็นการดำเนินการภายใต้ขอบเขตอำนาจหน้าที่ของเขาในทางวิชาชีพเขาทำได้เลยอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งกระบวนการตรวจสอบปกติ
อืม ค่ะ
ภายใต้กฎหมายของเขาเองใช่ไหมครับแต่ว่าศาลเนี่ยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงเข้าไปตรวจสอบการทำงานของราชทัณฑ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดราชทัณฑ์ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาต่างๆเนี่ยศาลไม่มีหน้าที่มันต้องให้คนไปร้องตามหนึ่งห้าเจ็ดว่า
อืม
ให้คุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมครับโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆพวกนี้ต้องต้องมีปกติมันก็มีเคสอย่างนั้นเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมครับเอออันนี้เป็นเคสแรกที่เกิดขึ้น
อืม
เคสคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าในทางนิติศาสตร์ใช่ครับ
พอศาลรับไต่สวนแล้วเนี่ย สร้างบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว อาจารย์มองว่าสิ่งที่จะเป็นไปหลังจากนี้จากการที่ศาลสร้างบรรทัดใหม่ บรรทัดฐานใหม่แบบนี้ขึ้นมาคืออะไรอะคะ
คือผมคิดว่าอย่างนี้ครับคือ คือผมก็พยายามเข้าใจศาลนะสมมุติว่า
อืม
ตอนนี้สังคมรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องคุณทักษิณเนี่ยมันตรวจสอบยังไงมันช้ามากเลยใช่ไหมไปร้องราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ก็บอกว่าตัวเองปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายฝ่ายบริหารก็ไม่ดูเหมือนไม่มีคนทำอะไรทำยังไงฮะจริงๆกระบวนการปกติก็คือคุณต้องไปฟ้องคุณต้องไปร้องตามกระบวนการหนึ่งห้าเจ็ดอะไรต้องใช้เวลานานใช่ไหมครับอาจจะสองปีสามปีกว่าจะรู้ผลอย่างเงี้ยคนก็ทนไม่ได้หรือร้องปปชก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีอย่างเงี้ยใช่ไหมครับศาลก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันเป็นคำพิพากษาของเราเรา
อืม อืม
อืม
เราอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ซึ่งอาจจะมีความปรารถนาดีที่ทำแบบนั้นนะถ้าคิดในแง่ดีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือพอเซตเป็นตัวอย่างขึ้นมาแล้วเนี่ยต่อไปคดีอื่นๆเนี่ยซึ่งมีปัญหาเรื่องการบังคับโทษเหมือนกันอย่างเช่นนายเอเกิด
อืม อืม
ถูกศาลมีคำพิพากษาจำคุกแล้วก็แอบไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันหรือโรงพยาบาลโน้นโรงพยาบาลนี้ต่างๆหรือหนีมีคนบอกว่ากลางคืนไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างๆพวกนี้
อืม
ก็ไปร้องกับศาลอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมหรือว่าศาลเห็นเองศาลได้ยินข่าวอ่านหนังสือพิมพ์ว่านักการเมืองคนนี้ใช่ไหมครับไม่ได้รับโทษตามคำพิพากษาศาลก็สั่งไต่สวนขึ้นมาเลย ศาลต้องทำไหมก็ต้องทำนะ
อืม
ถ้าศาลรู้เองอ่ะใช่ไหมครับศาลจะต้องทำหรือเปล่าถ้าไม่ทำมันก็คือเท่ากับเลือกปฏิบัติไหมมันก็มีปัญหาเรื่องเลือกปฏิบัติอีกคือ
อืม เลือกปฏิบัติอืม
เราพยายามแก้ปัญหาอย่างนึงแต่นำไปสู่ปัญหาอีกอย่างนึงก็คือความไม่แน่นอนของการบังคับใช้กฎหมายความไม่เสมอภาคในการบังคับใช้กฎหมายแต่เกิดศาลมั่นใจว่าศาลทำแล้วเป็นครั้งแรกและจะทำอย่างสม่ำเสมอเสมอภาคกันในทุกคดี
อืม อืม อืม
ก็โอเคครับก็พออธิบายได้ในทางกฎหมาย
อืม
แต่ศาลไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรอกเพราะว่าโอ้โหคดีศาลสองล้านคดีต่อปีนะครับศาลยุติธรรมเนี่ย อาจจะสองล้านกว่าด้วยผู้พิพากษาไม่พอตอนตอนนี้ทำกันหัวฟูแล้วผู้พิพากษาทำงานกันหัวหัวฟูแล้วคนไม่พอแล้วยังต้องมาแบบเหมือนศาลขยายอำนาจก็เหมือนสร้างหางาน
อืม อืม
ให้ตัวเองเพิ่มอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นก็เป็นปัญหาในทางปฏิบัติอีกก็ก็ต้องลองดูว่าว่า ว่าศาลจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
อืม
ครับ
พอมันเป็นกระบวนการที่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นไปตามหลักการนะคะแต่ว่าสมมุติว่าได้ผลลัพธ์ที่ถูกใจ
อืม ที่ถูกใจคน
มันจะยิ่ง
ผมว่าเราไม่ควรจะยอมรับเอ่อคืออย่าไปมองเรื่องผลลัพธ์ให้มองกระบวนการนะครับผมคิดว่าในทางกฎหมายเนี่ยกระบวนการเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าผลคือกระบวนการมันเป็นตัว
อืม
justify ผล มันเป็นตัวบอกว่าเออผลเนี่ยมันมันชอบธรรมในทางกฎหมายหรือไม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เราก็พูดถึงรัฐธรรมนูญแหละ
อืม
รัฐธรรมนูญมาจากการรัฐประหารรู้ยังไงนะบางคนบอกว่าไม่สนใจรัฐประหารนะได้รัฐธรรมนูญมาชอบธรรมแล้วแล้วก็เกิดผลดีนะครับสังคมสงบอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมคิดว่ากระบวนการสำคัญมากในทางกฎหมายเนาะไม่งั้นเราคงไม่มีกฎหมายวิธีวินาความต่างๆนะเพื่อการันตีว่ากระบวนการในการได้มาซึ่งข้อเท็จจริงในกระบวนการในการได้มาซึ่งผลในทางกฎหมายเนี่ยมันชอบนะมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะแล้วเนี่ย
อืม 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 อืม
ผมว่าไม่เราไม่ควรจะยอมรับไม่ควรจะยอมรับแต่ว่าแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่าถ้าศาลสามารถทำให้เห็นว่า
อืม
ศาลเนี่ยก้าวพรมแดนหลักการแบ่งแยกอำนาจเพื่อแก้ปัญหา ลูโพใหญ่ในทางกฎหมายและศาลมีกลไกในการที่จะทำให้มันเหมือนกันในทุกคดี นะ มันก็อาจจะพอฟังฟังได้ขึ้นมาบ้างเล็กน้อย <laughs> คือจริงๆเรื่องของการศาลก้าวข้ามพรมแดนของเขตอำนาจตัวเองเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในทุก
อืม
ทุกประเทศนะครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็จะมีวิธีการที่ทำให้คนรู้สึกว่าเมื่อเซต precedent ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะเดินตาม
อืม
precedent นี้คือเดินตาม
อืม
บรรทัดฐานนี้
ค่ะ
ไปอย่างสม่ำเสมอ มันจะไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันสร้าง
อืม ค่ะ
บรรทัดฐานขึ้นมาใหม่วันรุ่งขึ้นเจอคดีใครๆไม่เอาละ
ค่ะ
มันอ้างว่าเป็นความยุติธรรมเฉพาะคดีแบบนี้คนจะรู้สึกว่า
อืม อืม
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมฉันไม่รับความเป็นธรรมแบบเดียวกันทำไมคนก็จะนึกกลับมาทันทีว่าอ๋อมันนี่เป็นเรื่อง
อืม
เรื่องมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนก็จะสงสัยทันทีอย่างเงี้ยซึ่งก็แน่นอนเขาทำลายความน่าเชื่อถือของศาลอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมมันก็จะกลายเป็นปัญหาว่าประชาชนทุกคนถูกปฏิบัติภายใต้กฎหมายเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ใช่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งประเทศเราจะมีปัญหาแบบนี้มาตลอดใช่ครับ
อืม อืม ค่ะ พี่วิสุทธ์คะช่วงนี้คุณทักษิณเขาหายไปไหนคะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันหายไปไหน
<chuckles>
คือผมไม่ไม่เงียบเงียบผิดปกตินะแต่ว่า
อืม
แกจะนอนไม่ค่อยหลับมั้งคือคนเป็นพ่อต้องหาทางแก้ปัญหาลูกนะ
อืม
ผมก็แอบคิดนะ
อืม
ทักษิณโทรหาฮุนเซนเปล่า ก็เป็นไปได้เนาะ
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกคนถามหาว่าค
อืมุ
ณทักษิณก็ถือว่าเป็นคนที่ วาง กลเกมทางการเมืองอยู่
อืม อื
ก็จริง แต่ถ้าผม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 คิดว่าคุณทักษิณเงียบนี้ก็ดีนะ
อืม
คืออย่างน้อยให้รู้ว่าประเทศชาติมัน
อืม
ใช่
มันมันเดินโดยกลไกของมันเองอ่ะคุณทักษิณก็ควรจะอยู่ข้างหลังฉากอ่ะ
อืม
ใช่
ไม่ควรจะมาในนาทีนี้
อืม อืม แล้วพี่วิสุทธิ์มองว่าคดีชั้นสิบสี่นี่จะยังไงต่อ
คดีชั้นสิบสี่เหรอ ผมไม่กล้าเดาผมต้องอาจารย์พูดผมไม่กล้าเดา <laughs> แต่ว่าไอ้เรื่องเจ๊ทางทางการแพทย์เนี่ยผมคิดว่าโอเค
ครับ
ไอ้นั่นมันบ่งบอก
ใช่
สัญญาณ ทางการเมืองแล้วก็ความเป็น
อืม
สถาบันวิชาชีพที่ชัดเจน
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเออ
เขามีอำนาจที่กฎหมายของเขาอยู่แล้ว
อืม
คือเวลามันมีการร้องมาว่าแพทย์ไม่ใช่ไหมฮะไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพมันเป็นหน้าที่โดยตรงของเขาตาม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
อืม
กฎหมายอยู่แล้ว
แล้วมันมีประเด็นเรื่องการที่จะ ต้านการลุกคืบของทางการเมืองที่ชัดเจนนะเรื่อง
ใช่
อืม
เรื่องแพทยสภาชัดเจนมากคือเราเรารู้ว่าการเมืองรุกอะ
ค่ะ อืม
รุกรุกมากรุกจนลุกลุกจนมันเลย
อืม
เลยความพอดีไงแล้วแพทยสภามาที่ซึ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมคิดว่า
อืม
สังคมก็ชื่นชมนะชื่นชมทั้งแพทยสภาแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ชื่นชมเรื่องการท่าทีการลุกของทางการเมืองที่เข้ามาในโซนนี้ไม่ได้
แต่แต่ผมอาจจะต้องเสริมคุณวิสุทธิ์อย่างนี้ว่า จริงๆการดำเนินการทางทางทางวิชาชีพของแพทย์เนี่ยก็ต้องต้องตรงไปตรงมานะตามตามพยานหลักฐานเนาะอาจจะคือเหมือนกันเหมือนศาลเหมือนกันว่าถึงแม้ว่า
ครับครับ
แพทยสภามีอำนาจหน้าที่ภายใต้กฎหมายวิชาชีพของแพทย์เนี่ยแต่ก็ต้องว่าตามพยานหลักฐานผิดถูกเนี่ย คือแพทย์เนี่ยก็อาจจะถูกกล่าวหาโดยโดยฝั่งผู้สนับสนุนคุณทักษิณว่ามันมีเหตุ
อ่า
อืม
จูงใจทางการเมืองอีกเพราะว่า
ค่ะ
หมอไม่ชอบคุณทักษิณก็เลยพยายามที่จะทำให้แบบมันเป็นปัญหาทางการเมืองแต่ว่าผมคิดว่าโดยโดยกระบวนการเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้วตามกฎหมายเขามีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วมีคนมาร้องเขาก็ต้องสอบแล้วเขาก็รับฟังพยานหลักฐานอย่างถ้าเกิดเขามั่นใจว่าเออทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการมีความโปร่งใสให้โอกาสอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็มีข้อสรุปก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่แต่แพทยสภาไม่มีหน้าที่ในการแก้ปัญหาทางการเมืองให้ใครก็เหมือนก็เหมือนกับศาลเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้คือแพทย์แก้ปัญหาของ
ใช่ ของเขาเองใช่ของเขาเอง
หมอหมอด้วยกันเอง ไม่ไม่เกี่ยวกับการเมือง
ใช่
ส่วนหลังจากแพทย์ลงโทษแพทย์แล้วเนี่ยการเมืองหยิบใช้ในอีกเรื่องหนึ่งนะ
เรื่องทางการเมือง ใช่ ใช่ คือผลผลเนี่ยมันไม่ได้มีผลโดยตรงต่อมันไม่ได้ผูกพันศาลนะครับ
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าเพราะว่าในทางกฎหมายเนี่ยผลของแพทยสภามันอาจจะถึงที่สุดในส่วนแพทยสภาแต่ว่ามันก็อาจจะถูกอุทธรณ์ถูกตรวจสอบได้อีกในทางศาลโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าในศาลฎีกาเนี่ยศาลก็จะหยิบยกมารับฟังเป็นพยานหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้ผูกมัดว่าศาลฎีกาที่กำลังพิจารณาคดีคุณทักษิณเนี่ยจะต้อง
ก็ว่าไป
อืม
เห็นด้วย ว่าสุดท้ายราชทัณฑ์ผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าจบว่าคุณทักษิณ
อืม ค่ะ
กระบวนการยังยังไม่ได้ผิดพลาดอะไรเงี้ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังโอเคอยู่อะไรเงี้ยเพราะแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะคุณทักษิณก็ยังอยู่นอกคุกได้
อืม
ยังเป็นนายใหญ่ได้อยู่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ยังได้อยู่ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันผม
อืม
ยังได้อยู่ใช่ไหม
คือมันจะมีโอกาสในทางกฎหมายเป็นแบบนั้นอยู่แต่ว่าคือไม่มีใครสามารถ
<chuckles> ค่ะ อื
คาดเดาได้เลยนะครับผมคิดว่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือศาลมีหน้าที่ต้องทำให้กระบวนการเนี่ยมันโปร่งใสและให้โอกาสคือคุณทักษิณเนี่ยต่อให้สังคมเชื่อไปแล้วล่ะว่าไม่ได้ป่วยจริงมี
ค่ะ อืม
อ่า
ผลแพทยสภาแล้วเนี่ยแต่เขาก็
อืม
ยังต้องสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ในกระบวนการนี้นะต้อง
ค่ะ
อ่า
อืม
ให้โอกาสเขาในการที่แบบเอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเฮ้ยทุกอย่างหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่ใช่คุณทักษิณโดยตรงด้วยซ้ำไปนะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการบังคับตามคำพิพากษาของศาลจริงๆแล้วคนที่เป็น
อืม
คนที่เป็นจำเลยโดยตรงกระบวนการนี้กระบวนการนี้ไม่มีจำเลยนะ
ค่ะ
จริงๆจำเลยโดยตรงเนี่ยคือคนที่มีหน้าที่บังคับตาม คำพิพากษาของศาลให้จำคุกคุณทักษิณเพราะแล้วเนี่ย
อืม ก็คือราชทัณฑ์
หน่วยงานอ่าราชทัณฑ์หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่พวกนี้ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่จะต้องถูกตรวจสอบโดยตรงคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนไป
นี่หมายถึงโรงพยาบาลตำรวจด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าหรือว่าเฉพาะราชทัณฑ์กรณีเนี้ย
โรงพยาบาลตำรวจด้วยใช่คือคนที่
อืม
อ๋อ
เกี่ยวข้องคือเนื่องจากว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการบังคับโทษอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะว่าต้องเป็นคนทำรายงานโน่นนี่นั่นอะไรแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยคือราชทัณฑ์
อืม ค่ะ อืม
นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ภายใต้การตรวจสอบของศาลเนี่ยก็คือราชทัณฑ์แต่เนื่องจากคุณทักษิณเป็นปฐมเหตุทุกเรื่องใช่ไหมครับเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดในทางการเมืองเนี่ย ก็ก็ก็เลยชื่อคุณทักษิณเลยกลบไปว่ามันคือการตรวจสอบคุณทักษิณจริงไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ อืม
คุณทักษิณเพียงแค่
อืม
ผล แต่ว่าแน่นอนกระบวนการถ้าเกิดศาลประกาศว่าสิ่งที่ราชทัณฑ์ปฏิบัติไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยมันก็ทำให้กระบวนการที่เกี่ยวกับคุณทักษิณเนี่ยก็อาจจะต้องไปเริ่มต้นกันใหม่
อืม ค่ะ ซึ่งอาจารย์คิดว่าน่าจะประมาณเดือนกันยา
ผมว่าอย่างช้าสุดเนี่ยคือถ้านับแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าศาลไม่ขยายคือไม่นัดเพิ่มไม่เลื่อน
อืม
กรกฎาจบสมมติ
ไม่นัดเพิ่มเนี่ย กรกฎาจบหรืออาจจะเลทสุดไปอาจจะขยับไปนิดนึงก็อาจจะสิงหากลางๆไม่เกินกลางสิงหาศาลน่าจะใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งไม่เกินเดือนหนึ่งผมเดานะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับในการในการเขียนคำพิพากษาเพราะแล้วเนี่ยน่าจะรู้ ภายใน ไม่สิงหาก็กันยาไม่กันยาน่าจะเลทสุดครับ
ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าถึงวันนั้นสถานการณ์การเมืองไทยจะเป็นยังไงนะคะ
คาดเดาเอา ใช่
ใช่
คือต่อให้นายกรัฐมนตรียังอยู่ใน
<chuckles>
ครับ
ตำแหน่งอยู่นะครับมีการปรับโน่นนี่นั่น
อืม
พอถึงตอนนั้นถ้าเกิด สถานการณ์คุณทักษิณไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณเองก็คือต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอะไรต่างๆมันก็อาจจะส่งผล
อืม
ร้ายแรงในทางการเมืองอีกนะส่งส่งผล
ครับ
อืม
ใหญ่หลวง
นี่ถ้ากลับที่อยู่แปดปีหนึ่งปีเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น
เราไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ยังไง คือนี่เป็นปัญหาระบบไต่สวนนะระบบ
แต่ว่า
ค่ะ
ไต่สวนเนี่ยมันแล้วแต่ว่าศาลกำหนดกระบวนพิจารณาตามที่เห็นสมควรได้มันก็เลยแบบ
อืม
คาดเดายากเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าต้องต้องต้องชื่นชมศาลในวันนั้นแหละในการกำหนดกระบวนก็ค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่งครับ
อืม ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไปหรือว่าเย็นนี้เราอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้
ครับแต่ผมผมรอดูแบบไม่ค่อยเกี่ยวประเด็นเท่าไหร่อยากรู้ว่า
ค่ะ พี่วิสุทธิ์อยากรู้อะไรคะ
เส้นทางธรรมชาติของกัมพูชา เขาเขาเขาปิดหรือยัง
<laughs>
คือทางทางเขมรเขาจะปิดหรือเปล่ารู้
ฮะ ไม่ทราบค่ะ
คือห้ามใช้เส้นทางธรรมชาติสำหรับ
ท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่ขอโทษวันนี้ก็อาจจะ
คนบางคน
ค่ะ
ทำให้ ทางฝั่งกัมพูชาเองก็อาจจะมีไม้เด็ดใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
ข้อมูลลับอะไรต่างๆที่อยู่กำอยู่เนี่ยก็อาจจะค่อยๆเผยอาจจะมีคลิปอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ผมว่ามีนะ <laughs> ผมว่ามีนะ
มี ไม่ไหว